ไอ้คำว่าปมด้อยเนี่ยคนเรามันมีปมด้อยทุกคนถ้าคนหน้าลายไม่มีปมด้อยเขาจะแทงหน้าทำไมปมด้อยมีหลายหลายอย่างอะพี่เรื่องพ่อแม่พี่น้อง
ครับ อืม
เรื่องสังคมเรื่องแฟนอะไรเงี้ยแต่อย่างผมเนี่ย
อ่า
ปมด้อยของผมมันมาจากเรื่องแฟนครับผม คือว่าผมขาดผู้หญิงคนนี้ไปคือว่าผมคิดว่าผมไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ตอนที่ก่อนจะสักนะถูกไหม
ครับผมคือว่าก่อนที่ผมจะสักเนี่ยผมไม่ได้สักหน้าครับหน้าหน้าผมเนี่ยกรีดไปร้อยแผลเลยแผลเล็กกับเฉือนเนี่ย
อืมนี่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 ตอนนั้นเราอยู่ข้างในถูกไหมแฟนเราอยู่ข้างนอกแล้วมันเกิดเหตุยังไงฮะ
ตอนแรกเขาก็จะมาเยี่ยมผมอยู่ไอ้รอบแรกรอบรอบสิบเอ็ดปีครับแต่คือว่าตัดสินมาสิบสองปีปุ๊บเขาก็เหยียบเปลือกกล้วยลื่นไปเลยครับ
ครับผม อือหือลื่นเลยไม่ไม่ไม่ทันแบบ
ครับลื่นไปเลย ครับแล้วก็ผมก็ช็อตช็อตเสร็จผมก็นั่งกรีดหน้าตัวเอง
อ่า ขั้นขั้นตอนแรกคือกรีดกรีดก่อนเลยกรีด
กรีดกรีดเป็นแผลเล็กๆยังไม่สักนะ
อ่ะฮะยังไม่สักอ่ะอ่ะ
มันมันเป็นเป็นแผลได้เลยกรีดเป็นร้อยแผล
อ่ะฮะ
แต่แผลไม่ใหญ่นะกรีดกรีดแบบไปชดตัวเองเฉยๆและเพื่อนผมคนหนึ่งยุผมว่าโถ่ไอ้ตาแค่ผู้หญิงคนเดียวสัตว์มึงนั่งกรีดหน้ากรีดตาให้เจ็บฟรี
อืม
ถ้ามึงแน่จริงมึงเครียดเครียดจริงมึงสักให้แม่งเต็มหน้าไปเลยมันยังได้ความสวยงามตั้งแต่มันพูดยุผมวันนั้นเนี่ย
หลังจากคำพูดนั้นเป็นไงประโยคนั้น
ตอนนี้พอเครียดปุ๊บก็มานี่ก่อนเลยหนวด
อืมเริ่มเนี่ยนะขั้นตอนแรกคือหนวด
อ่าหนวดหนวดครับที่สองคือตาไฟ
ตาไฟมาแล้วนี่ตาไฟ อืม
ที่ที่สามคือ หน้าบาเช่
อ๋อนี่นี่อาปาเช่นี่
แล้วก็
แล้วก็
ที่ที่สี่คือหน้าผากเต็มเลย
หน้าผากนี้รูปอะไรฮะ
ไม้เลื้อยครับ ไม้ดอกไม้
อ๋อนี่ดอกไม้นี่ดอกไม้
ดอกไม้หมดเลยหน้าผาก
อืมแล้วชื่อนี่ชื่อใคร
อ๋ออันนี้ชื่อสักตั้งแต่สันเด็กแล้วครับ
ไม่ใช่ชื่อชื่อที่เป็นอะไรนะ
ในอันนี้อันนี้เขียนว่าเจ็บเจ็บลึกเจ็บลึก
ตัวเล็ก คือจะบอกว่าที่น่าร้ายวันนี้ปมอะมาเพราะความรัก
ครับผู้หญิงเนี่ยคบคบกันตั้งสมัยตั้งแต่สารเด็กอ่ะผมอายุสิบห้าเขาว่า
อืม
อายุสิบสองเรียนอยู่ปหกครับผม
โอ้โห คือติดเรือนจำเนี่ยคบมากี่ปีแล้ว
ครับตั้งแต่สิบห้าอายุสิบแปดอ่ะสิบครับ
สิบห้า สามปี ในวันนี้เขามาบอกว่าอะไรฮะวันนั้นเขาเขาได้บอกไหมในการที่ลา
อ๋อ มาเยี่ยมก่อนตัดสินนะครับแล้วคือว่า พอผมตัดสินมาสิบเอ็ดปีเนี่ยก็คือไม่เคยเห็นหน้าเลยครับผม
คือในก่อนที่วันตัดสินเขาไปหาเราอยู่แต่พอเราตัดสินเสร็จปุ๊บมาตัวเลขมีมาปุ๊บคือสิบเอ็ดปีหลังจากนั้นกลับเรากลับไปเรือนจำเขาคนนี้หายไปเลย
ครับ ครับ
แล้วพอเรากลับไปนี่คือเรา เรากรีดกรีดในวันที่เขา ขอโทษขอโทษครับ มันเป็นความรู้สึกที่เอาเอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เราเข้าใจแล้วดีกว่าเออผมว่าผมว่าตะน่าจะไปต่อไม่ได้แล้วต้องขอโทษทีขอโทษขอโทษตะจริงนะคือไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ตั้งใจแต่คือว่าน่าจะมีความหมายเขามาก คือต้องบอกว่ามันมันคัดค้านกับการที่ที่เล่ามาในในเบื้องต้นนะใน อี พี แรกๆที่เราดูกันมาเนี่ยคือเขาไม่มีความเปราะบางให้เราเห็นเลยนะในการเล่าเขามีความสนุกมีความคึกมีความที่แบบว่าทำในการที่ว่าในการที่เขาทำผิดนะนะสิ่งที่เขาทำแต่เขาไม่มีแสดงออกให้เราเห็นเลยนะใน TikTok เขามีตั้งเยอะแยะนะผมมันหยิบตรงนี้มันเป็นจุดที่แบบใครหลายๆคนแหละอยากจะถามสาเหตุในการที่สักหน้ามันมันมีมูลเหตุอะไรแล้วพอดีตาทำคลิปมันเป็นปมด้อยผมก็เลยจะมาขยายความแล้วตรงนี้ผมเข้าใจนะว่าในการที่คนสักหน้าแล้วมาเป็นตะในวันนี้เพราะอะไรผมเข้าใจแล้วเพราะตะเขา เข้าถึงในเรื่องความรักอืมเซนซิทีฟในเรื่องนี้แล้วผมก็ไม่ขอให้เขาเล่าแหละผมเข้าใจแล้วกรีดเพราะรักสักเพราะแค้นกรีดเพราะรักสักเพราะแค้นแค้น